พบกับกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา หก สปีด โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Ford เกต Channel Ford เจริญนครนะคะ เก๋อยู่กับนะคะ รถรุ่นนะคะ XLT นะคะ เป็นแคปยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ราคาขายของเขานะคะ อยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ กับส่วนลดนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ส่วนลดนะคะ ลูกค้านะคะ เอาไปเป็นส่วนลดเงินดาวน์นะคะ หรือจะลูกค้าจะซื้อสดนะคะ ก็ลดไปเลยค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ คันนี้นะคะ เหลือคันเดียวแล้วนะคะสำหรับสีดำนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ทักหาเกตได้เลยนะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เก๋พาไปนำชมค่ะ ไปกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะของเจ้า XLT นะคะ ตัวกระจังนะคะเป็นตัวกระจังนะคะที่มีโลโก้ Ford นะคะ ตัวคาดการณ์นะคะ เป็นโครเมียมนะคะสำหรับในรุ่นของ XLT นะคะ ตะแกรงนะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมด้วยคิ้วโครเมียมมีมาแล้วนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ไฟของตัว XLT นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของในรูปแบบของ C-Cam นะคะ ที่เป็น แอล อี ดี นะคะ ตะขอลากจูงนะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ มีให้หนึ่งจุดนะคะ ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อสามนิ้วนะคะ เป็นสีดำด้าน อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวของแม็กและยางนะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ เป็นแม็กสิบเจ็ดนะคะ ตัวแม็กนะคะ ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สองห้าห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะสำหรับในรุ่นของ XLT มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ บันไดขึ้นด้านข้างนะคะ มีมาแล้วนะคะ บันไดขึ้นด้านท้ายก็มีมาแล้วนะคะสำหรับในรุ่นของ XLT ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ฝากระบะนะคะ ตัวโลโก้ฟอร์ดด้านหลังนะคะ มีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะสำหรับในรุ่นของ XLT กันชนด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถห้องโดยสารนะคะของรุ่น XLT นะคะ ตัวคอนโซลนะคะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ ตัวหน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ Sync โฟร์ เอ มีด้วยนะคะสำหรับในรุ่นของ XLT นะคะ ช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะคะ มีให้ หนึ่ง จุดนะคะ ยู เอส บี หนึ่ง จุด Type C หนึ่ง จุด เกียร์เป็นเกียร์ ธรรมดา หก สปีดนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ แปด นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะสำหรับในรุ่นของ Ford ทุกรุ่นเลยนะคะ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีดำนะคะ ตัวปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็เป็นการสตาร์ทในการกดปุ่มนะคะ ไฟ เปิดปิดไฟหน้านะคะ ก็เป็นอัตโนมัติด้วยนะคะในตัวของกุญแจนะคะ ก็ให้เป็นกุญแจสองดอกเลยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เบาะนั่งของผู้ขับนะคะ ก็ปรับ ระดับขึ้นลงได้ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ ที่มีมาให้เลยนะคะ ระบบ เบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ยังมีนะคะ ระบบนะคะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ระบบ อี เอส พี นะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีให้ด้วยนะคะถุงลมนะคะ ในรุ่นของแคปนะคะ มีให้สองจุดนะคะ แล้วก็โทรออกฉุกเฉินก็มีให้ด้วยนะคะ รับชมคลิปนะคะ จบไปแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ในรุ่นของ แคป XLT นะคะ เหลือคันเดียวนะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็ทักหาเก๋ได้เลยค่ะ เก๋ฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงนะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยค่ะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะมารีวิวนะคะ เป็นรุ่นไหนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เป็นสไตล์ไหนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ